เทลงลูกเดี๋ยวน้องเขาค่อยเดินไป เทลงเลยค่ะ
อุ้ย
ถอย ไปลูกไป น้องยัง
มดกัด
ลืมตาอยู่นะคะเมื่อกี้ยังเดินได้อยู่เลย
เดี๋ยวน้องลงไปเอง ไปสิลูก
ไปเร็วๆมดกัดเร็ว ไปลูกไป เห็นไหมคะน้องยังลืมตาอยู่นะคะ
มันมองเราอะ หรือมันไม่ให้เราไปหรอ
แมวค่ะ จับนั่นจับนี่มาใส่รังตัวเองไว้ดูหางเขาน่ะ ไปลูกไป มาถึงแล้วนี่บ่อน้ำนี่
หนูไม่ควรอยากลงไปเองหรอกแม่
ไปนะไปนะ ไปเร็ว เมื่อวานฝนตกค่ะเขาก็เลยออกไปเดินเล่นตามถนนหนทางแมวไปจับมา ไปนะ
ไปหมดกัดหมดแล้ว
น้องยังไม่นั่นนะคะเนี่ยดูน้องยังลืมตาอยู่เลย
ลองจับดูสิ
ไปทางใครทางมันนะ